Cancel.
เออลุงครับนี่มันห้องน้ำฮะ
Sepane.
ไม่ใช่ห้องสังคมสงเคราะห์ฮะ ลุงไปคุยที่อื่นได้ไหม
Ah, Vadish.
ก็ไม่ได้หวงอะไรหรอกนะ แต่เผอิญว่าจะเข้าห้องน้ำฮะ
J R Confalanis.
ขอใช้ส้วมแป๊บหนึ่งนะลุงนะ
Nagaskis. Drobble.
อ้าว ใครโทรอะไรมาอีกเนี่ย
Klushi. Robini.
อัลกอริทึมงาน โอเค มีงานใหม่เพิ่มเข้ามา เราจะเลือกเป็นงานเอ่อเดซซีเดซซีเคยเล่นไปแล้ว อันบนนี่รู้สึกว่าจะเคยเล่นไปหมดแล้ว งั้นเอาเป็นอันนี้ละกัน อันล่างสุด รู้สึกว่าจะยังไม่เคยรับงานแสดงอันนี้เลยนะ จัดไป
Abe Abinka.
เอาละครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ
Labarani.
ผมเซนโซเซฮะ
Garani. Jasper.
วันนี้เรามาอยู่กันในเกม The Sims สี่
Ozane. Pinaru.
กับบ้านหลังใหญ่ของนายโซเซ
Jeffano. Jasper Lamana.
ที่ตอนนี้นายโซเซติดธุระกำลังยืนเจรจากับ
Lange Chilo Jabini. Ema Murky.
คนทำสวนอยู่ฮะ บอกขอให้ออกไปสักทีนะ จะใช้ส้วม ฉี่จะลาดแล้วเนี่ย
Fwiss.
เออ ไม่ได้ตั้งใจจะไล่นะลุง แต่ลุงรบกวนออกหน่อย
So so.
เออบ๊ายบาย ลาก่อย ได้ใช้ส้วมสักทีเว้ย โอ้ กว่าจะได้ใช้ แม่ ลุงแกก็เล่นตัวเหลือเกิน ไม่รู้ว่าแกจะติดใจส้วมอะไรเรานักหนานะ เออ นั่งให้มีความสุขไปลูก ใช้เสร็จแล้วก็กด มารยาทที่ดี แล้วก็เดินมาล้างมือ จะว่าไปนี่มันวันลดแลกแจกแถมนี่ หาเรื่องใช้เงินกันหน่อยละกัน อ้าว ไม่รู้จะทำอะไรดี ทำห้องน้ำก่อนเลยฮะ ขายทุกอย่างที่มีในห้องน้ำทิ้งให้หมด แหมวันนี้เราจะมาตกแต่งห้องน้ำใหม่กัน มาเริ่มจากพื้นก่อนเลย พื้นเราจะใช้เป็นพื้นหินอ่อนนะ มันเป็นพื้นที่ดูหรูหราดีสวยงาม แหมหินอ่อน หิน มาถูกทางละ มาสายหิน แต่ไม่รู้ว่าหินอ่อนมันอยู่ในหมวดไหน ก็น่าจะหินนี่แหละเนาะ อ่าฮะ ต่อไป อันนี้มันก็ไม่หินอ่อนนี่ มันหินแข็ง นี่ไงเจอแล้ว ไป เอาสีส้มเลย นี่ สีสวย เปลี่ยนจากโทนสีฟ้าเป็นสีส้มไปเลยนะทีนี้ ตามมาด้วยผนังห้องน้ำฮะ นี่ใช้เป็นสีส้มเหมือนกัน เป็นกระเบื้อง สวยงาม แล้วก็ตามด้วย อ่า อ่างไม่เอาดีกว่า เอาเป็นฝักบัวอาบน้ำ ฝักบัวอาบน้ำใช้เป็นตู้ เอิ่ม ตู้นี้ทำไมสีมันประเจิดประเจ้อจังเลย มีแบบอื่นไหมที่สวยกว่านี้ มันเล่นแบบทองอลามมาเลยนะ เออ นี่นี่ อันนี้ อันนี้ใช้ได้อยู่ อันนี้สวยดี เอาเป็นสีที่แบบว่าครีมครีมส้มๆหน่อย จะได้เข้ากับห้องน้ำอันอื่นที่มีอยู่แล้ว นี่ ใส่เข้าไปแล้วสวยงาม ตามมาด้วยชักโครก มีชักโครกแบบไหนน่าสนใจมั่งเนี่ย โอ้ชักโครกทองคำพระเจ้าจอร์จ มาปลดทุกข์ทีคุณจะรู้สึกถึงความหรูหราปล่อยทองลงไปในบ่อทอง อันนี้ดีกว่า เออ อันนี้มันล้ำดีไว้มีเครื่องอะไรไม่รู้อยู่ด้านหลัง เปลี่ยนมาเป็นฝั่งนี้ดีกว่า นี่ โอ้โห ชักโครกมีไฟ นี่ขี้เสร็จปุ๊บขี้เรืองแสงได้เลยหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้นะ อ่า ส่วน อ่างล้างมือก็เป็นแบบสีทอง ใช้กระจกด้วย ติดกระจก โอ้โห ไม่รู้จะหรูหราเกินไปไหน ขี้ไปนั่งมองหน้าตัวเองไป ไม่รู้จะเขินหรือเปล่านะ อ่า หากระจกแบบอื่นดีกว่า เอาบานที่มันเล็กๆพอเหมาะดีกว่าเนาะ อ่า กระจก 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 นี่ดีกว่า เออ เป็นกระจกติดผนังดีกว่า เปลี่ยนโคมไฟด้วย โคมไฟ ใช้เป็นโคมไฟกลมๆ ติดเพดานสักหนึ่งอัน ห้อยหัวแบบสไปเดอร์แมน แล้วก็มีโคมไฟติดผนังอีกสักอันหนึ่งดีกว่า นี่เพิ่มความหรูหรา หรูหราหมาเห่ากันเลยทีเดียว ทีนี้ห้องน้ำเราก็จะโทนหรูหราแบบสีส้มอะไรอย่างงี้ โทนแบบออกทองทอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชักโครก ชักโครก เกิดอะไรขึ้นกับชักโครก โอ้โห ชักโครกมีลำพูด้วย พระเจ้าจอร์จ เอาละบันเทิงละงานนี้ ต้องมาลองใช้กันสักหน่อย สนทนากับชักโครกนี่ด้วย โอ้โห คนอะไรคุยกับชักโครก มา ขอลองใช้คุ้มเลย คุยยังไงวะชักโครกเนี่ย
Patrol. Wagaborn Zina.
เฮ้ย
Sorb?
มีค่าความสัมพันธ์บวกด้วย
Ka.
ชักโครกคุยได้
Neeb.
สังเกตดูตรงจุดกลมๆแดงๆฮะ มันมีกระพริบตาด้วยนะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวเรามาลองใช้ชักโครกอะไรเนี่ย ใช้พร้อมกับการจุดๆๆๆๆ โอ้โห ยืนฉี่ ชักโครกมันมองเราด้วย โอ้โห ไม่เขินเหรอวะเนี่ย ชักโครกมันอาจจะบอกว่า อู้ใหญ่จังนะ สร้างความภาคภูมิใจให้กับเจ้าของชักโครก แหม ไม่ธรรมดาจริงๆ อ่ะ ตอนนี้ค่าความหิวมันมาแล้ว เดี๋ยวเราทำกับข้าวดีกว่า หลังจากที่ เรากินข้าวเสร็จปุ๊บ เราก็จะมีค่าความขับถ่ายเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ไปใช้ชักโครกอีกรอบหนึ่ง อ่ะ ปรุงอาหาร อืม ทำอาหารแบบมือโปร รวดเร็ว ปลืดปลาด ปูดปูด เรารู้อยู่แล้วว่านายเซียน
Beep the shoe.
อ๋อ เร่งไปได้เลย เสร็จ อาหารมื้อนี้เป็นไส้กรอกกับถั่ว เดี๋ยวนะ ไอ้นี่นี่อะไรเนี่ย ค่าสถานะใหม่ ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ โอ้โห แค่การนั่งชักโครกที่มันพูดได้เนี่ยนะ ถึงกับได้ค่าเทคโนโลยีใหม่ อื้อหือ เอาละ นี่มันส้วมบ้านไฮโซนี่หว่า ไม่ธรรมดา หลังจากที่นายโซเซกินข้าวเสร็จเรียบร้อย เขาก็เดินมาวาดภาพของเขาต่อนะ อ่า ทำภาพวาด เดี๋ยวมาดูกัน นายโซเซจะวาดภาพออกมาเป็นภาพอะไร อื้อหือ ดูท่าปาดผู้กันซะก่อน
Hey.
ภาพที่วาดออกมาตอนนี้ เห็นออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ เหมือนเป็นต้นไม้สีเขียวสองต้น เอ๊ะ ไม่น่าใช่ละ เหมือนจะเป็นตัวอะไร มีเขี้ยวด้วย มีหางด้วย แล้วก็ขนมันเป็นสีเขียวฮะ เร่งดีวะ เดี๋ยวดู อื้อหือ ตัวอะไรวะเนี่ย สัตว์ประหลาด กอลัมน์เหรอ ไม่ใช่ดิ นั่นมันแหวนของข้าละ ไม่เกี่ยวเลย อ่า นี่ภาพวาดที่นายโซเซวาดออกมา เป็นตัวอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ
Filma soybean.
อืม เลื่อนระดับการวาดภาพ แล้วก็ขายภาพทิ้ง แวบ ได้เงินมาทั้งหมด สี่สิบหก เหรียญ อะไรอ่ะ นายโซเซตด วาดภาพเสร็จแล้วก็ตดแตก กลิ่นมาดามหอมชื่นใจเลยทีเดียว อ่า ขอแก้มือฮะ วาดใหม่อีกภาพหนึ่ง มา เดี๋ยวมารอดูกันว่านายโซเซจะวาดภาพอะไรออกมาอีกในรอบนี้ โอ้โห ตวัดผู้กันออกไป ช็อตแรก มีอะไรไม่รู้เหมือนจะเป็นลูกตา สีเหลืองดำ แล้วก็ลาย ลายเสือหรือเปล่า เฮ้ ภาพสัตว์หรือว่าภาพอะไรกันแน่ ภาพสัตว์ก็ไม่น่าใช่ อันนี้น่าจะเป็น เฮ้ย หรือว่าอาจจะเป็นแมว มีหูสองข้างด้านบน แล้วก็มีหางม้วนๆ แต่ทำไมลูกตามันลงมาอยู่ด้านล่างวะ มันคืออะไรเนี่ย ราชสีห์เหรอ หรือว่าจะเป็นปลาฉลาม บัวละ ดูไม่ออกว่ามันคืออะไร อ้าว วาดเสร็จแล้วด้วย ตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่มันสวยดีนะ ถ้างั้นเดี๋ยวเก็บภาพนี้ไว้แล้วกันฮะ ไม่รู้เหมือนกันคือภาพอะไร แต่มันสวย เก็บไว้ก่อน นี่เอามาติดตรงผนังตรงนี้ อ่า เก็บไว้ประดับ วาดภาพเสร็จก็เดินมานอนเลยนะ นี่มันชีวิตเหงาๆของนายโซเซหรือเปล่าเนี่ย อ่า เลื่อนเวลาไป ตื่นแล้ว ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะให้นายโซเซทำอะไรต่อนะ รู้แต่ว่าสิ่งที่เขาจะต้องทำนั่นก็คือการไปคัดเลือกนักแสดงแล้วก็ไปเล่นละคร หลังจากนั้นก็ทำดาวฮะ ทำให้ถึงดาวที่ห้า ให้เป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลก แล้วทีนี้นายโซเซก็จะได้แต่งงานตามที่เขาคาดหวังสักที เดี๋ยว นายโซเซ อยู่ดีๆก็เดินมาเศร้ากับหลุมศพ เข้าบ้านไป เดี๋ยวติดสถานะเศร้าอีก เดินมานั่งเล่นเกมครับ ชีวิตคนเหงา เดี๋ยวมาดูกันว่านายโซเซกำลังเล่นเกมอะไร โอ้โห เป็นเกมแข่งรถ ที่เห็นหน้าจอมีทั้งหมดสี่หน้าจอ แต่ว่าเล่นอยู่คนเดียวนะ เออ อย่างนี้ก็ได้เนาะ เฮ้ย เกมแข่งรถเขาน่าสนใจมาก อารมณ์เหมือนพวก Speed Drifter อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไง นั่งเล่นอยู่คนเดียว เล่นสี่จอก็ได้ เอ้า อยู่ดีก็เลิกเล่น กำลังรับชมอยู่ดีๆ น่ะ จะเดินไปไว้อะไรหลุมศพอีกแล้ว ไม่ให้ เข้านอนดีกว่า เช้าวันต่อมานายโซเซไม่ยอมเข้าห้องน้ำด้านบนเลยฮะ นางติดใจส้วมอันใหม่ของนางต้องเดินลงมาเข้าข้างล่างด้วยนะ นี่ส้วมข้างบนไม่เข้า ใกล้ๆกว่า จะเอาส้วมไฮเทค อื้อหือ พอนั่งลงไปส้วมมันเหลือบลงมามองข้างล่างด้วยฮะ เหมือนมันแอบดูอ่ะ น่ากลัวส้วมนี้ มันน่าเข้าตรงไหนวะเนี่ย อ่า เสร็จเรียบร้อยก็กดชักโครก หลังจากนั้นก็จะมีน้ำพุฉีดขึ้นมาอย่างนี้ โอ้โห สะอาดกันเลยทีเดียว นายโซเซกำลังจะเดินไปไว้อะไรหลุมศพอีกแล้ว ไม่เอา ไม่ให้ไปไว้อะไร เดี๋ยวอารมณ์เศร้าก็มาอีก นี่เลยเข้ามาที่บ้าน ทำกับข้าวกิน มีคนใช้แต่ขี้เกียจสั่งนะ ทำเองแม่งเลยดีกว่า ง่ายดี แหม ทำขนมปังปิ้งวันนี้
Linda chosen
หอมชื่นใจ ปรุงแบบ professional คนใช้เพิ่งมา มาทำมะเขืออะไรตอนนี้วะเนี่ย
Barspa Personal.
มาบ่นหิวให้ฟัง เจ้านายกินจนจะเสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ได้เวลาที่นายโซเซจะต้องไปคัดตัวนักแสดงแล้วฮะ ไป เดี๋ยวรอดูกันว่าวันนี้เขาจะผ่านไหม เงื่อนไขก็สบายๆ ทักษะการพูดถึงระดับเจ็ด ซึ่งนายโซเซก็ถึงอยู่แล้ว น่าจะไม่มีปัญหาอะไรราบรื่นดี อีรถคันนี้ก็ยังอยู่เลยเนี่ย ตั้งแต่ part แรกๆนะ มันมาจอดทำอะไรไม่รู้ เหมือนจะเป็นรถเราแต่ก็ไม่ใช่ เอาละครับ หลังจากผ่านการคัดตัวนักแสดงนะฮะ
Soybean.
นายโซเซก็กลับมายืนวาดรูปต่อ เดี๋ยวดูซิว่ารอบนี้จะวาดออกมาเป็นรูปอะไรอีก แหม มันตื่นเต้นตรงนี้แหละ สายอาชีพนี้ลุ้นเอาว่าจะออกมาเป็นรูปอะไร เฮ้ย เหมือนจะเป็นทุ่งหญ้า มีถนน รูปอะไรวะเนี่ย ไม่น่าใช่ละ ทุ่งหญ้าถนนอะไรต่อวะ มะเขือเทศ แล้วก็มันฝรั่ง มัวละอันนี้มัวละ อ๋อ เป็นภาพแบบแอบสแต็กนั่นเองนะฮะ แนวที่เขาวาดออกมา เฮ้ย ก็สวยดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเก็บไว้อีกสักรูปหนึ่ง จัดไป หยิบภาพวาดวางไว้บนผนัง เรียบร้อย แล้วนายโซเซก็เดินไปนั่งเล่นเกมต่อฮะ ชีวิตมีอยู่แค่วาดภาพกับเล่นเกม และเขาก็เดินมาคุยกับส้วมต่อ โอ้ ช่างเป็นคนเหงาเหลือเกิน ส้วมก็ดีดี ยังอุตส่าห์จะชวนคุยได้ อือหือ ส้วมอารมณ์ดี คุยไปพ่นน้ำไป อ่า เดินมาแวะอาบน้ำ แล้วก็บิดตัวกันแบบเซเลบริตี้ห้าดาว แหม อย่างกระท่าโพสร้องเพลงไปด้วย อารมณ์ดีเหลือเกิน เออ ถูเต่า ถูเต่า ออกมาพื้นห้องน้ำเลอะฮะ ถูเอง คนใช้ไม่ต้อง เราพบว่างานของนายโซเซ รอบนี้ไม่ต้องพัฒนาทักษะอะไรฮะ แต่ให้พัฒนาความสัมพันธ์ของเพื่อนร่วมงาน ก็คือผู้กำกับกับนักแสดง อ่า เราก็จะเชิญให้เขามาเที่ยวบ้านของเรากันดีกว่า อ้าว ตอนนี้มากันแล้ว โอ้โห ดูสไตล์การแต่งตัวแต่ละคน อ้าว คนแรกจัดไปเลย ทักทายแบบโรแมนติก แต่ไม่ได้คิดอะไรนะ เพื่อนนักแสดงด้วยกัน เอ่อ ว่าแต่ยังไม่รู้เลยว่าคนไหนเป็นนักแสดงคนไหนเป็นผู้กำกับเนี่ย
Nova. Galpa.
เฮ้ย ไม่เอาสิ
Shupasa Benea.
ความสัมพันธ์หัวใจอยากขึ้น ไม่ได้จะจีบ
Wosanex Nurchel.
แค่ชวนคุยเฉยๆ
Abevo.
โอ้
Oh.
ดู ดูท่า acting ในการพูดคุยกัน คือดูจริงจังกันมากอ่ะ
Galpa. Shupasa Benea.
อ้าว ชวนคุยอยู่ดีๆก็ทิ้งนายโซเซเข้าไปทำอะไรอ่ะ
Wafatub.
เอ้ย เดี๋ยว ดินน้ำมัน อย่าเอาของเขาไปทุบเล่น เอ้ย ออกมาเป็นรูปอะไรวะเนี่ย เออสวยดีเหมือนกันนี่หว่า โอ้โห แสดงว่าเป็นคนมีศิลป์ นายโซเซปั้นต้องนานนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นแค่ลูกกลมๆ พออิตานี่มาทุบไม่กี่ที ออกมาเป็นรูปร่างเลย อ่า ชวนคุยต่อ
Yumamush,
เราต้องไปที่เป็นมิตร
Oganchima, Wibus Yif,
เป็นมิตรเสร็จปุ๊บก็ถามเรื่องอาชีพ
Waksa.
เออ
Hmm.
จะได้รู้ว่านี่คือนักแสดงหรือผู้กำกับนะ
Wef Aloy.
โซเซได้รู้ว่าโยลันดาเป็นตัวประกอบที่ไม่มีเครดิต
Lava.
โอเค แสดงว่าคนนี้ไม่ใช่ผู้กำกับฮะ ส่วนคนนี้มีแต่คำสั่งให้เซ็นลายเซ็นให้ อ้าว เซ็นให้หน่อยก็ได้ ไป
Dish.
เอาไปหนึ่งแผ่น ทีนี้ก็มีแต่คำสั่งเป็นมิตร ฮักแฟน กอดแฟนคลับ อ่ะ ไปกอดหน่อยก็ได้ คือเขาจะทำอาชีพอะไรนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ที่รู้คือเราต้องผูกมิตรกับคนกลุ่มนี้ครับ
Oh, Badish.
เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมงาน อ่า ด้วยการถามว่าชอบอะไรบ้าง นิสัย เสร็จปุ๊บเราก็ถามเรื่องอาชีพ
Tiru. Hmm.
มาคนนี้น่าจะเป็นผู้กำกับแล้วมั้งเนี่ย
Ah.
อีกสองคนแต่งตัวเหมือนนักแสดงมาก อ่า
Wixinia.
คนนี้นี่แหละเป็น
Zirkuni Swarspa.
film director เป็นผู้กำกับภาพยนตร์
Palifa Vipid. Oh, Shirsha Habari.
เราก็ผูกมิตรไว้อะนะ
Yakalau Dunba.
เขาบอกว่าให้ผูกมิตรกับสามคนนี้เขาไว้
Rugi Payun.
เป็นเพื่อนกันแล้วฮะตอนนี้ รวดเร็วจริงๆ ส่วนคนสุดท้ายไม่รู้ว่าเป็นนักแสดงตัวประกอบอีกหรือเปล่า หรือว่าเป็นสตาฟทีมงานช่างภาพ โปรดิวเซอร์อะไร
Arbine.
อ้าวขอขัดจังหวะหน่อยละกัน กำลังนั่งกินสบายใจเลย ถามเรื่องอาชีพ เออ นี่
Faroob.
มาถามกันตรงๆเลย
Shaylee.
เป็นตัวประกอบที่ไม่ได้รับเครดิต
Sika.
โอเคเป็นตัวประกอบสองคนฮะ
Meska? Fiba
แล้วก็เป็นผู้กำกับอีกหนึ่งคน ที่เราต้องผูกมิตรไว้
Trip.
Uh-huh.
อ่ะ ไปเสร็จภารกิจแล้วก็เข้านอนได้แล้ว แขกก็ปล่อยไว้ฮะ ตัวใครตัวมัน ใครจะกลับก็เชิญ ใครจะอยู่ก็อยู่ต่อได้ <laughs> สบายมาก ก่อนออกไปทำงานเซเลบริตี้ฮะ เราต้องนั่งชมภาพยนตร์เพื่อที่จะได้ดูตัวอย่างของนักแสดงที่ดี เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา ตอนนี้ที่นายโซเซกำลังรับชมอยู่นี่เป็นภาพยนตร์น่าจะออกแนวรักโรแมนติกนะ โอ้โห โรงภาพยนตร์นี่มันคุ้นๆเลย เหมือนโรงภาพยนตร์ใน The Sims สาม ใช่เลย ภาพในทีวีนี่น่าจะมาจาก The Sims สาม นะ เอาละฮะ ได้เวลาไปทำงาน โอ้โห เขามีงานเทศกาลอะไรกันวะเนี่ย โคตรคึกคัก คนที่ยืนออกันเพียบเลย อ้าว ยืนมุงเราเหรอ โอ้โห โทษที โทษที ไม่ต้องมุงก็ได้ รู้ตัวว่าหล่อฮะ อ้าว เรียกเสียงเฮฮากันใหญ่เลยทีนี้ อ้อ ซุปเปอร์สตาร์สักอย่าง ว่าแต่นายไม่ต้องโชว์มากก็ได้นะ นายโซเซ เดี๋ยวจะมีคนหมั่นไส้เอา ไปให้ทุกคนเขาแยกย้ายกันกลับไปทำงานปกติ สิ่งแรกที่เขาจะให้เราทำในการมาที่นี่ฮะ คือกินอาหาร มีอาหารอะไรให้เลือกบ้างเนี่ย สเต็กกับปลา เอาเป็นสเต็กละกัน สเต็กน่ากินดี เห็นแล้วหิวเลยว่ะ ขอชมหน้าตาใกล้ๆหน่อย อือหือ เมนูกองถ่ายวันนี้น่ากินทั้งนั้นเลยนะ อ่า หยิบสเต็กขึ้นมากิน ที่นั่งก็ไม่มี เขานั่งกันเต็มหมดละ
Get
ยืนกินก็ได้ นายโซเซยืนกินละ อ่า กินข้าวเสร็จแล้วก็มาแต่งหน้า quest เขาบอกว่าให้แต่งหน้าทำผม
Yabosa.
เจอกับเจ๊คนเดิม เพิ่มเติมยังไม่มี อ่าแต่งหน้าให้หน่อยนะเจ๊นะ
Naro Gosha.
แปะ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 
Fermoy. Roshi.
อืม เต็มหน้าเลย แล้วก็ฉีดสเปรย์ แวบ มีหนวดเพิ่มเข้ามา
Yabba.
แล้วก็ทำผมต่อ อ้าว เจ๊ เจ๊ ฮัลโหล งานงอกแล้วฮะ บั๊กหรือเปล่า เอ้า เร่ง speed ก็ไม่มา เกิดอะไรขึ้น เจ๊ กลับมาก่อน ยืนนิ่งเลย ชิหายละ ทำไงดีวะเนี่ย บั๊กซะละฮะงานนี้ งั้นก็ขอใช้สูตรหน่อยแล้วกันนะ reset วัตถุ เออ กลับมายืนหล่อเหมือนเดิม ทำผมใหม่ อ้าว ยืนนิ่ง เจ๊ เจ๊ ฮัลโหล หายไปไหนวะเนี่ย
Umbraza, huh?
เออ
Gibbs.
คุยกันละ เอ้า แล้วก็ยืนนิ่งต่อ คืออะไร ไม่เป็นไร อีก quest หนึ่งบอกให้ซ้อมบทแสดงก่อน
Oh.
เราไปซ้อมกับนักแสดงร่วมก่อนก็ได้
Levitone.
นี่นี่ไปซ้อมไปซ้อมไปซ้อม เออ นั่นแหละ เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว
Swaby.
ชอบมีเรื่องให้ตื่นเต้นเรื่อยเลย <laughs> งานงอก นายโซเซ ยืนทำอะไรเนี่ย ไม่เดินไปซ้อมบทการแสดง ยืนนิ่งเลยนะ อ้าว ทีนี้ช่างตัดผมก็ยืนนิ่งด้วยเหมือนกัน เอาไงดีวะเนี่ย ติดบั๊กกันทั้งสตูดิโอแล้ว งั้นเอางี้แล้วกัน หายตัวมาที่นี่เลย warp มาเลยมา
Noi Bancha?
มา ไม่ต้องเดินละ
Wanush.
มา เดี๋ยวมาคุยกันหน่อย
Naribo!
จะหายบั๊กอีกไหม
Leffel.
อ้าว
Ravuda Fenoy.
ยืนนิ่ง
Vitesse.
ยืนนิ่งเลยครับ
Oh, um.
ไม่คุยไม่อะไรทั้งสิ้น
Obalana. Um, Pafloof.
เออ เดินได้
Sapane Jiffa.
แต่
Yisharao Kambipa.
ซ้อมฉาก
Yeah. Oh, um, Vitesse. Uh,
ไม่ได้
Tessa.
เงียบ
Ni, Wanush.
เหมือนเดิม
Shishata. Quexel.
เอ่ม
Ni wanush.
เอายังไงดีวะเนี่ย
Sepene. Benib. Derna.
ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ ตอนนี้คือทั้งสตูดิโอนี่ติดบั๊กหมดเลยนะ
Us.
อ่ะถ้างั้นก็ยกเลิกงานเลยก็ได้ กลับไปที่บ้านดีกว่า อ้าว ค้าง เดี๋ยว
Yish.
อ๋อ ลืมไปไปกดหยุดซะก่อนนะ โอเคครับ ได้เงินกลับไปบ้านปกติ แหม ยังดีนะที่ยังได้เงิน อุตส่าห์ผูกสัมพันธ์แล้วก็ไปแคสตัวนักแสดงมาใช้เวลาต้องเยอะนะ
Light.
สุดท้ายงานแสดงทำไม่ได้ซะงั้น ดันติดบั๊ก แต่ก็ยังจบงานได้ปกติ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาวิธีเพิ่มดาวด้วยวิธีอื่นเอาดีกว่า ว่ากันว่าส้วมทองคำสามารถเพิ่มดาวได้ มา เดี๋ยวมาลองดูกันเลย อันนี้หรือเปล่าวะส้วมทองคำ อืม น่าจะใช่อันนี้แหละ มา เดี๋ยวมาลองดู บริจาคส้วม มา เอาเลยครับพี่ โอ้โห ดาวขึ้นเยอะ ดาวขึ้นเยอะฮะ ได้วิธีในการปั๊มดาวแบบใหม่แล้วครับ ไม่ต้องใช้สูตรใดๆทั้งสิ้น เราเอามันเลย เอาชักโครกมาขายอีกตัว เพิ่มความโด่งดังแวบเข้าให้ ยังไม่ขึ้นอีกเหรอ ยังไม่ขึ้นอีก งั้นขายอีกนะ มา ตังเหลือ หมื่นเจ็ดพัน ขายเพิ่ม มาตังสองตัวเลยครับรอบนี้ ไปขายส้วม ไม่ได้ขายส้วมดิพูดผิด บริจาคส้วม อ่า บริจาคอีก บริจาคอีก จัดไป ยัง ยังไม่ขึ้นดาวอีกเหรอเนี่ย จะหมดตูดแล้วนะ เหลืออยู่ เจ็ดพัน จะบริจาคใหม่ แต่ว่าขอทำใจแป๊บหนึ่งฮะ เราเปลี่ยนเป็นมาทำเงินบ้างดีกว่า ไหนๆการบริจาคส้วมมันก็ต้องใช้ตังค์อะนะ ขอเพิ่มเงินแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่าถ้าตังค์หมดนี่จะไม่ค่อยอุ่นใจ วาดรูปเพิ่มตังค์อีกสักรูปแล้วกัน
Whoa.
โอ้โห
Uh-huh.
ฮ่าฮ่า วาดรูป
Whoa.
รอบนี้รูปที่นายโซเซวาดออกมา รู้สึกจะเป็นดาวเสาร์กับดาวพฤหัส ไม่ใช่ นั่นมันมันฝรั่ง เหมือนเป็นมันฝรั่งสองลูกนะ ลูกหนึ่งปอกแล้วกับอีกลูกหนึ่งยังไม่ปอก เดามั่วอีกแล้ว แล้วก็มีลูกกลมๆเขียวๆด้านล่าง รู้สึกจะเป็นแบคทีเรีย ไม่ใช่ละ <laughs> มั่วไปเรื่อย อ้าว วาดเสร็จก็ขึ้นไปนอน แล้วก็ทิ้งรูปไว้อย่างนี้ อ่ะ มา ตื่นได้แล้ว ไดโซเซที่เช้าแล้ว ไป เราลงไปหาอะไรทำกันดีกว่า สร้างเงินเพื่อเอาเงินมาซื้อส้วมทองคำ แล้วก็เอาส้วมไปบริจาคฮะ ตอนนี้อยู่กับส้วมไฮเทคกันไปก่อน
Hmm.
แหม พันนี้ต้องตั้งชื่อแล้วแหละ เรื่องส้วมๆ อยู่แต่กับส้วมจริงๆ ไม่ส้วมทองคำก็ส้วมไฮเทคนะ
Oh.
สบายใจในการใช้ส้วมไฮเทค มา ตอนนี้เหลือตังค์อยู่ เก้าพันแปดสิบสี่ เหรียญ เอาส้วมไปอีกอันหนึ่งแล้วกัน มาบริจาคส้วมฮะ เออ ในที่สุดนายโซเซก็ได้ขึ้นมาเป็นเซเลบริตี้ห้าดาวแล้ว ตอนนี้เขากลายเป็นซุปตาระดับโลกฮะ เออ เต็มห้าดาวสักที กว่าจะได้ อัพ perk ซะหน่อยดีกว่า เอาละครับ ในที่สุดนายโซเซก็ได้ขึ้นสู่ซุปตาระดับห้าดาวแล้ว เป้าหมายต่อไปก็คือการไปขอโคโกะแต่งงานนั่นเองนะฮะ แล้วเดี๋ยว part หน้านี้ก็คงจะได้เห็นข่าวดีด้วยกัน เอาเป็นว่าใครที่ชอบใจกันอย่าลืมกด subscribe แล้วก็ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนฮะ ไปละ แหม ปลูกพืชซะหน่อยแล้วกัน เตรียมไว้สำหรับฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึง